อาจจะไปใส่เกิดจ้ะ Where you want me to cook then now you need to cook this all half now.
What do you want it doing now?
Yeah, look, we know. Look what they on here. Look, darling. แหม Because we know that how.
What are you on about?
Please. ลูกชายค่อยพี่น้อง นายก็อยากเข้ากล้องนำเฮ็ดเฮ็ดงานเฮ็ดงานซอยกันเรื่องมื้อนี้พี่น้องคะ
No, it's the biggins.
บ่อยากให้พ่อใหญ่เฮ็ดให้พ่อ
Which is the biggest one?
ใหญ่เป็นคนนั่งคุ้มเทิงลูกชายลูกสาว
Yeah.
ลูกสาวก็ไม่ค่อยอยากใส่หน้าบูดห้องอยู่ได้นี่หูจักบ่
I know.
นี่ต้องซอยกันเฮ็ดมันจะได้เสร็จ
I know.
Where's um?
ลูกชายข่อยเสือกับบ่ใส่บ่อยู่บ่อนพ่อใหญ่หานั่นหานี่อีกแล้ว มาด้วยคลิปสั้นๆ พี่น้อง ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ใส่ถุงมือ พร้อมพี่น้องค่ะ
Where's that pencil go?
I just see that on there with him
Where?
with him here.
Oh no.
เราไม่ เน้นเสร็จ
Where's the end?
เราเน้นได้ทำอะไรใน แต่ละอาทิตย์
One of them ends is going to be a nice flat end and the other one's not.
ต้องมีอย่างให้ลูกเฮ็ด พ่อกับลูกช่วยกัน